สำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับ ฟอร์มทีมกันมา ห้า คนต่อ หนึ่ง ทีมครับ สามารถส่งผลงานมาได้เลยครับ แต่สำหรับผมไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางโครงการเองเนี่ยเปิดโอกาสให้พวกเรานะครับได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับทั้งพูดถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็พูดถึงโครงการประกวดนวัตกรรมนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนนะครับที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพวกเราใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ส่งผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกใบนี้นะครับถ้าพวกเราทุกคนนะครับร่วมมือกันนะครับก็จะแก้ปัญหานี้ได้ครับ